โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม พุทธายะ นะโม มักว่า นะมะสิกาโล ขีญาอันนบน้อมไหว้ เมแห่งข้า อัตถุจุ่งมี พุทธายะ แก่พระพุทธเจ้าเต๊อะ นะโม ธัมมายะ นะโม มักว่า นะมะสิกาโล ขีญาอันนบน้อมไหว้ เมแห่งข้า อัตถุจุ่งมี ธัมมายะ แก่พระสัทธรรมเจ้าเต๊อะ นะโม สังฆายะ นะโม มักว่า นะมะสิกาโล ขีญาอันนบน้อมไหว้ เมแห่งข้า อัตถุ จุ่งมี สังฆายะ แก่พระสังฆเจ้าเต๊อะ 10 นิ้วตั้งวางกิ้วไก่เกศา ด้วยก๋ายวาจาใจ๋อันบริสุทธิ์ ขอแตบไต้ไหว้สายังพระเจ้าสิงห์หลวง อันเป๋นเก๊าเป๋นประธานอยู่ในพระวิหารไลคำตี้นี่ ขอแตบไต้ไหว้สายังพระมหาจินธาตุเจ้าเจดีย์พระสิงห์หลวง ขอแตบไต้ไหว้สายังพระเจ้าตองติ๊บ อันประดิษฐานอยู่ในวัดพระสิงห์หลวงตี้นี่ ขอแตบไต้ไหว้สายังพระเจ้าศรีสันเพชร อันประดิษฐานอยู่ในพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์ตี้นี่ ขอแตบไต้ไหว้สายังพระเจ้าตันใจ๋ อันประดิษฐานอยู่ในพระวิหารพระเจ้าตันใจ๋วัดพระสิงห์ตี้นี่ และขอยอยกมือ 10 นิ้วแตบไต้ไหว้สา ยังพระมหาเถรานุเถระ พระภิกขุสังฆะเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ สามเณรเถรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ และอันมีหลวงพ่อพระเดชพระคุณต้านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ อันเป๋นป้อแม่ครูบาอาจ๋ารย์ของพระครูบาก็ดี อันเป๋นเจ้าอารามาธิปติวัดพระสิงห์หลวงตี้นี่ เป๋นเก๊าเป๋นประธาน และขอกล่าวกำว่าเจริญปอนมากับคณะศรัทธา ญาติโยมป้อออกแม่ออกศรัทธา ญาติธรรมตังหลาย อันมีต้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ ตลอดเถิงต้านวัฒนธรรมจังหวัดเจียงใหม่เป๋นต้น วันนี้ก็เป๋นฤกษ์งามยามดี เป๋นวันตี้หมู่เฮาตังหลาย ได้มาสู่สถานตี้ศักดิ์สิทธิ์ อันเป๋นตี้ประดิษฐานยังพระรัตนแก้วเจ้าตังสามประก๋าน สถานตี้เฮานั่ง ณ ตี้นี้ ครั้งพระพุทธกาล พระพุทธเจ้าเฮาได้เสด็จมาไว้พระเกศาธาตุเจ้า ณ ฐานะอันวิเศษตี้นี้ เมื่อพระพุทธเจ้าเฮาดับขันธะเข้าสู่ปรินิพพาน อรหันตาเจ้าตังหลายได้อังกาสอาราธนา เอาพระธาตุข้อมือซ้ายของพระพุทธเจ้า เข้ามาประดิษฐานอยู่ในสรีอุโมงค์คำพระสิงห์หลวงตี้นี่ อันนี้เป๋นสถานตี้ศักดิ์สิทธิ์ ตี้พระพุทธเจ้าเฮาได้มาไว้เกศาธาตุ แต่ปัจจุบันนี้หมู่เฮาตังหลาย ได้เอาแค่ประวัติศาสตร์มาใจ๊ บ่ค่อยเอาต๋ำนานเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเฮามาใจ๊ บางคนก็คิดว่าเป๋นแค่นวนิยาย เป๋นเรื่องตี้แต่งขึ้น อันนี้คือคนสมัยนี้พยายามขัดแย้งตลอด พระพุทธเจ้าเฮานั้นได้ตรัสเป๋นพุทธพยากรณ์ไว้ว่าเมืองนพบุรี สรีนกรังเวียงปิงเจียงใหม่ตี้นี่ จะก้านกุ่งรุ่งเรือง จักจ๋ำเริญด้วยพระพุทธศาสนาถึง 5,000 ปี๋พระวสา พระพุทธองค์ได้เสด็จมาไว้เกศาธาตุเจ้า อันมีวัดพระสิงห์หลวงนึ่ง อันมีวัดสลีเกิดนึ่ง อันมีวัดเจดีย์หลวงนึ่ง อันมีวัดเจียงมั่นนึ่ง อันมีวัดบุปผารามต้าแปปู้นนึ่ง อันมีวัดนันตารามประตู๋เจียงใหม่ปู้นแถมนึ่ง อันมีวัดสวนดอกแถมนึ่ง อันมีวัดป่าแดงหลวงตี๋นดอยสุเทพแถมนึ่ง อันมีวัดกู่เต้าแถมนึ่งตี้ เพราะฉะนั้น เก้าตี้นี้เป๋นตี้ได้ถาปนาไว้เกศาธาตุ แต่หมู่เฮากลับลืมไป ไปเซาะไหว้ไก๋บ่ไก๋เตื้อ บ้านเฮานี่ไหว้วันค่ำบ่สุด ถ้าจะตั้งใจ๋กั๋นแต๊ๆ เมืองเจียงใหม่เฮานี่มีดีตั้งแต่ครั้งพระเจ้ายังต๋น จ๋นเถิงปัจจุบันวันนี้ เก้าตี้นี้เฮาลองกึ๊ดผ่อ เฮาไปครบแล้วก่อ นึ่ง วัดพระสิงห์หลวง สอง วัดสลีเกิด สาม วัดเจียงมั่น สี่ วัดเจดีย์หลวง ห้า วัดบุปผา หก วัดนันตาราม เจ็ด วัดสวนดอก แปด วัดป่าแดง เก้า วัดกู่เต้า อันนี้เก้าตี้นี้ บางต๋นบางองค์ บางผู้บางคนก็ได้ยิน แต่ก็สักแต่ว่าได้ยิน อันนี้ วันนี้เฮามาสู่สถานตี้ศักดิ์สิทธิ์ อันเป๋นตี้ประดิษฐานเกศาธาตุ คือเส้นผมพระเจ้า เป๋นตี้ประดิษฐานยังข้อมือซ้ายของพระพุทธเจ้า บ่เต้าแต่นั้น พระครูบา ปี๋นี้ 6 รอบ 60 ปี๋ปอดี จุธาตุเจ้าวัดพระสิงห์ กำว่าจุธาตุเจ้านี่หลายคนเกยไปถามว่าครูบา มันเป๋นใผแต่งตั้งขึ้นมา อันนี้มันไปถามตี้บ่ได้กิ๋นปู้นนะครูบาว่า อันนี้มันเป๋นอาจินไตย มันถามตี้ว่า ใผแต่งตั้งขึ้นมา ครูบาก็มึงถามกู กูก็เนี่ยก็แต่งตั้งอะ อันนี้คนอื่นกูบ่ฮู้ก่อน อันนี้ ปี๋ใจ๊เปิ้งหนู จุธาตุเจ้าจ๋อมตอง ปี๋เป้าเปิ้งงัว จุธาตุเจ้าลำปางหลวงเกาะคา ปี๋ยีเปิ้งเสือ จุธาตุเจ้าจ้อแฮเมืองแป้ ปี๋เม้ากระต่าย จุแจ้แห้งเมืองน่าน ปี๋สีงูใหญ่ จุธาตุเจ้าพระสิงห์หลวง ปี๋ไส้งูน้อย จุเจดีย์พุทธคยา ปี๋สะง้า ปี๋ม้า จุธาตุเจ้าตะโก้งสเวดากอง ปี๋เม็ด ปี๋แปะ จุธาตุเจ้าดอยสุเตพ ปี๋สัน ปี๋วอก จุธาตุเจ้าพนม ปี๋เล้า ปี๋ไก่ จุธาตุเจ้าหลวงละปูน ปี๋เซ็ด ปี๋หมา จุธาตุเจ้าอันอยู่จั๊นฟ้าตาวติงสา คือพระเกศแก้วจุฬามณี ตลอดเถิงปี๋ไก๊ ปี๋จ๊าง จุธาตุเจ้าดอยตุงเจียงฮาย ครั้งนึ่งคุณสุภสิทธิ์มหาคุณ ได้มีใจ๋ใค่แต่งหนังสือต๋ำนานพระธาตุ ซึ่งคุณสุภสิทธิ์มหาคุณได้มาสร้างศาลาสหัสหงส์ไว้ตี้วัดพระสิงห์หลวงแจ่งวัดตังเหนือนี่ ได้ถามว่าครูบา ปี๋หมานี่มันจุธาตุตี้ไหนแต๊นะ อันนี้บ่ได้โจมตี๋ไหนเน่อ ฟังหื้อเป๋นความฮู้ ครูบาก็ว่า เออ กึ๊ดบ่ออกอะ อันนี้ เขาว่า เออ จุธาตุวัดพระเกศ บ่ก้าวัดเกศ บ่ก้าจื้อมันเกศแก้วลอ ว่าอันนี้ แต่ถ้าความในใจ๋ลึกๆ ของครูบานี่ จุธาตุเจ้าสวนดอก อันนี้ หนังสือเล่มนี้แต่งไปแล้ว คุณสุภสิทธิ์มหาคุณ อันนี้ ใผจะว่าผิดว่าถูก เฮาก็บ่ว่ากั๋นนะเนาะ พระเกศแก้วจุฬามณีนี่เป๋นธาตุหน่อ เป๋นธาตุตี้มีหมู่มีจุม บ่อยู่องค์เดียวเปลี่ยวดายนะ อันนี้พระเกศแก้วจุฬามณีนี่ คนตี้มีหูติ๊บต๋าติ๊บ ตี้ได้ไปฮอดไปเถิงไปไหว้มา อันนี้หลายครูบาอาจ๋ารย์หลายผู้หลายคนได้กล่าวไว้เป๋นธาตุหน่อ อันนี้แล้วแต่เฮาใจ๊ปัญญาพิจารณา เพราะฉะนั้นพระธาตุพระสิงห์ คนเกิดปี๋สีงูใหญ่ บ่าเดี่ยวเขาว่าปี๋งูใหญ่ ว่าแล้วเขาว่าปี๋มะโรง ปี๋อะหยัง มังกร อันนี้ปี๋นาค อันนี้จุธาตุพระสิงห์ เพราะฉะนั้นสถานตี้นี่ศักดิ์สิทธิ์ตี้สุด ในฐานะเฮาเป๋นจาวพุทธ บ่ต้องไปสายมูอย่างเดียวเนาะ ครูบาธาตุคำ สะพ่องนี่ไปก้าสายมู สายมูแล้วสูจะมุกมูอยู่หั้นนะ ครูบาว่า สายตี้มันศักดิ์สิทธิ์ตี้เป๋นตี้ประดิษฐานพระรัตนตรัย เฮาควรเข้าไป สถานตี้นี่ ตลอดถึงสถานตี้มงคลต่างๆ นั้น เป๋นสถานตี้ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเฮาเข้าไป เป๋นบุญกับต๋า เมื่อเฮาไปได้ยินได้ฟัง เป๋นบุญกับหู เมื่อตี๋นเฮาก้าวเข้าไป เป๋นบุญเถิงต๋นเถิงตั๋วเฮา อันนี้สำคัญตี้สุด เพราะฉะนั้นวัดพระสิงห์หลวง เป๋นตี้ประดิษฐานพระเกศาธาตุเจ้า เป๋นตี้ประดิษฐานข้อมือซ้ายของพระเจ้าของเฮา ตลอดเถิงเป๋นตี้ประดิษฐานพระสิงห์หลวง พระเจ้าตองติ๊บ พระเจ้าตันใจ๋ พระเจ้าศรีสรรเพชญ ตลอดเถิงเป๋นตี้ประดิษฐานยังพระพุทธรูปองค์สำคัญหลายองค์ เพราะฉะนั้นสถานตี้นี่เป๋นตี้ศักดิ์สิทธิ์ เฮาผ่อศักดิ์สิทธิ์จาใด ตะกี้ถามหลวงพ่อเจ้าคุณว่า ฝนจะตกแล้ว ครูบาก็เวทไปเวทมา เขาว่าไปเข้ามาเต๊อะเน่อลูก อู้ อย่างกูเป๋นแมงแม่ฝนก็อีกคำบัดนี้ ครูบามาได้ก็ฝนตกอะ มาเหียพระเจ้าก็ฝนตก ครูบา เวทไปได้สองรอบก่อน เวทเจียงใหม่วันนี้นะ อันนี้เจ้าคุณว่า ผมไปบอกกล่าวหื้อหลวงพ่อพระสิงห์ มันอัศจรรย์ คือว่าเป๋นธรรมดาเจ้าคุณนะ เปิ้นตึงมีเตจะฤทธีเปิ้นอยู่แล้ว ครูบาว่า อันนี้เฮานี่เป๋นบุญตี้เฮามาปากั๋นมาสร้างบุญ อันนี้มันตึงมีเยี่ยงฮักษา อันว่าบุญจะเกิดก็ดี บารมีจะเกิดนี่ ปะตึงมาฟ้าก็ฝน อันนี้เปิ้นได้ว่า ต๋นบุญมา คนบุญมาเกิดแห้งแล้ง แผ่นดินบ่มีน้ำนี่นะ มันใจ้ต๋นบุญเนาะ เปิ้นว่า อันนี้เฮาทำบุญสร้างบารมีก็เหมือนกั๋น อันนี้มันตึงมีสิ่งตี้ปรากฏหื้อ เมื่อก่อนครูบายังสงสัยว่า พระอาทิตย์ก็มาอนุโมทนา พระจันทร์ก็มาไหว้มาสา มันเป๋นอย่างใดพระอาทิตย์พระจันทร์ ปัจจุบันนี้บ่สงสัยแล้ว อันนี้เฮาได้ปะได้ปบตลอดเถิง ประวัติศาสตร์ของเมืองเจียงใหม่เฮา ได้กล่าวไว้ว่า พ.ศ. 1888 ต๊าวพญาผายูเป๋นคนได้สร้างสถานตี้นี้ เป๋นตี้ประดิษฐานเอากระดูกของพระเจ้าคำฟูอันเป๋นป้อ มาประดิษฐานตี้หลักตังเหนือพระวิหารหลวงตี้นี่ ปางนั้นเมื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยเฮาได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ คนตังหลายก็ว่าครูบา วิหารพระสิงห์หลวงเนี่ยมันใหญ่ เฮาจะเอาเงินเอาคำตี้ไหนมากึ๊ดมาแป๋ง เงินคำก็บ่มี ครูบาว่า เออ เตวบุตรเตวดาก็จะเอาขุมเงินขุมคำมาหื้อ ปากั๋นได้แต่ อันนี้ได้สมบัติของพระเจ้า ตี้ฝังไว้ ตี้ป้อต๊าวผายูฝังไว้ อันนี้ตลอดเถิงเปิ้นว่าผอบเงิน ผอบตองแดง ผอบคำนี่ เอาไปฝากไว้ตี้ศาลากลาง เมื่อก่อนมีข่วงสิงห์ปู้นนะ หายไปต๋อนสงครามโลกครั้งถ้วนสองนี่ อันนี้บ่ได้เต้าบ่าเดี่ยว ตี้เอาเปลี่ยนไปก็มีหลายอยู่ เปลี่ยนเอาไปสุมา หรือเอาไปขายเป๋นวิหารหลวงนี่นะ บ่มีใผอู้ ครูบาตะอู้ อันนี้เปิ้นว่าได้เงินนักแป๋งพระวิหารหลวงหลังนี้ ธาตุเจ้าหลังนี้เดิมเป๋นธาตุเจ้าทรงลังกา เหมือนกับธาตุเจ้าสวนดอก มีจ๊างด้านในสามตั๋ว รวมกั๋นหมด 12 ตั๋ว 12 เจื้อก อันนี้ครูบาเปิ้นได้บูรณะต๋ามเหตุและปัจจัย เฮาก็บ่ถ้าสงสัยว่ามันหายไปไหน หันเป๋นแปดตั๋วครูบา นั้นมันขึ้นไปสู่สวรรค์เมืองฟ้าไปเกิดแล้ว คนตี้จะไปค้นกำเก่ามันผิดหัวกั๋น เปิ้นว่า ถ้าเอากำเก่ามาอู้เป๋นจะอั้นจะอี้ อันนี้หมู่จ้างตินี่ หมู่ปัญหานี่ อันไปตี้ไหนมันไปไหว้พระเจ้าหรอก ไปเย้งผมมันฮิจะติ หน้าพระเจ้าเป๋นจะใด สัตภัณฑ์บังกา อันนั้นบังกา อันนี้จ๊างหายไปกา อันนี้เฮาเอามาอู้แค่เป๋นความฮู้ว่าธาตุเจ้าวัดพระสิงห์เฮานี่ทรงลังกา ธาตุเจ้าวัดสวนดอกเฮาทรงลังกา มีจ๊างล้อมเหมือนกั๋นตึงสององค์ แต่ปัจจุบันนี้เฮาได้บูรณะปฏิสังขรณ์ คือมันดีแล้ว อันนี้ก็บ่ถ้าไปเพิ่มมันแถมนะ ครูบาเปิ้นเตสน์ว่ามี 12 จะเซาะแม่นแปดนั่น ถ้าเซาะเน่อเจ้าคุณ มีแต่เอี้ยปก็เอา อันนี้เปิ้นอู้เป๋นกำธรรมะ เพราะฉะนั้นธาตุเจ้านี่เฮาได้ปิดคำจ๋ำโข ตลอดเถิงยอดได้เป๋นคำหมดเนี่ย อันนี้แก้วตี้ได้ประดิษฐานบนนั้นเอามาจากเมืองกูดเนาะ ครูบาได้สถาปนาสร้างไว้ตลอดเถิง ได้ส่งเสริมยังหลวงพ่อเจ้าคุณว่า อันเนี้ยเปิ้นเป๋นเจ้าของแต๊ วัดพระสิงห์เฮา ถามครูบาธาตุคำเฮานี่ เมื่อก่อนบ่ได้เหื่อได้เฮืองอย่างอี้ เฮาบ่ติครูบาอาจ๋ารย์ มาเถิงสมัยต้านเจ้าคุณเฮาองค์ปัจจุบันนี้ เหื่อเฮือง อันเนี้ยเจ้าเปิ้นมา ครูบาว่าอันเนี้ยเจ้าเปิ้นมา วัดพระสิงห์เฮาเมื่อก่อนนี่ใผเป๋นโฮงเฮียน เป๋นนักเรียนธรรมราชตึงฮู้หรอก เหียเบ๊อะเหียเบอ อยู่ในวิหารพระเจ้าพระสิงห์นี่เนี่ย บัดเดี๋ยวนี้เฮาผ่อ อย่างจั๊นฟ้าตาวติงสา เป๋นตี้โมทนากราบไหว้ เพราะฉะนั้นวัดพระสิงห์เฮานี่เป๋นตี้สำคัญตี้สุดของเมืองเจียงใหม่ก็ว่าได้ มีมหาเถระเจ้า ตั้งแต่สมัยสร้างวัด ตี้ประวัติได้กล่าวไว้ว่าสมัยป้อต๊าวพญาผายูนั้น ได้นิมนต์เอายังพระอภัยจุลมหาเถระ มาเป๋นก๊กเป๋นเก๊า เป๋นเจ้าอารามาธิปติองค์แรก คือพระอภัยจุลมหาเถระ อันนี้ได้เป๋นก๊กเป๋นเก๊าองค์แรก จ๋นมาเถิงสมัยพระเจ้ากาวิระเฮานี่ วัดวาก็หม่นหมองซบเซา ตลอดเถิงบางวัดก็ฮ้างก็ร้างไป ได้นิมนต์เอาพระจันตรังสีมหาเถระ มากิ๋นหัววัดเป๋นตุ๊เจ้าหลวง ตลอดเถิงปี๋ 2404 405 นี่ เฮาได้ครูบากัญจนมหาเถร วัดป่าสูงเม่นเมืองแป้ ได้มาเป๋นตุ๊เจ้าหลวง ต๋ามประวัติตี้ได้ยินได้ฟังนี่เปิ้นว่าสร้างหอธรรมหลังนี้นะ จะผิดจะถูกนี่ก็มาแย้งกั๋นนะ อันนี้ตลอดมาเถิงสมัยครูบาเจ้าศรีวิชัย ประมาณ พ.ศ. 2467 นี่ ได้มานั่ง ณ ตี้วัดพระสิงห์ตี้นี่ ได้เป๋นตุ๊หลวงพ่อง เป๋นตุ๊น้อยพ่อง สลับเอาครูบาแก้ว สลับอยู่แตนพ่อง อันนี้เปิ้นมีค่าวตลกนะ แต่จะแต๊บ่แต๊ผมว่า อันนี้ครูบาก็ได้ยินกับคนเฒ่ามาว่า เปิ้นว่าครูบาขาวปี๋นี้เมื่อก่อนมันหาย มันอยู่วัดพระสิงห์ตั๋วครูบาเนี่ย มันมีก๋านอย่างเนี้ย นกก๋องแก๋มันมีสีขาวลงมาก่อนว่า ครูบาขาวปี๋นี้ยับนกก๋องแก๋ได้ เอาปูนขาวลูกลุงมีดอก ป่อยไปหาหมู่ มันตึงเข้าบ่ได้ หมู่มันแตกหมด แต่ว่า สุแม้เพราะว่าอันเนี้ยกำได้นุ่งขาว อันนี้จะแต๊จะบ่แต๊นะ ตลอดเถิงถามคนเฒ่าบ้านปางว่า ครูบาขาวไปอยู่กับครูบาศรีวิชัย เอ้า ก็อุ้ยตี๋มันหรอ อุ้ยตี๋มันหยัง มันว่าคนบ้านปางแง่โหลงเลย ป้ออุ้ยก็เลยเป๋นพระเหมือนกั๋น ตี๋มันลง มันก็ไปฟ้องครูบาศรีวิชัยตี้วัดพระสิงห์ ครูบาก็ว่า เยียะหยังเถิงโดนตี๋ เนี่ย ฮ้องหมู่บ้านปางมาแถม สูตี๋มันอะหยังเนี่ย หมู่บ้านปางก็ว่า มันว่าคนบ้านปางง่าวลอ ครูบาเปิ้นว่า เออ ถ้ามันบ่ว่าบ้านปางก็ถ้าบ่โดนตี๋ ก็เต้าข้าง่าวโดนคนนั้นเนาะ ข้าคนบ้านปาง อันนี้ กำนี้ครูบา เออ เกิดตี้วัดพระสิงห์เฮา บางครั้งจารึกต่างๆ นี่มันบ่ตรง 2463 นี่ครูบาเจ้าศรีวิชัยมีต้งเอี้ยงพะเยาปู้น บ่ได้มีวัดพระสิงห์นี่นะ อันนี้จารึกต่างๆ นี่ ถ้าเอามายิ่งจะเอามาค้นหาปัจจุบัน วันเกิดครูบา วันต๋ายครูบา บ่ตรงกั๋นสักอย่าง แล้วเฮาจะมาเอาตั้งแต่ พ.ศ. 1888 มาเถียงกั๋น อันนั้นซ้ำไก๋เหลือขนาด มันจะไปตรงได้อย่างใดครูบาว่า เพราะฉะนั้น วันนี้เลยเอาความฮู้ง่ายๆ มาประดับสติปัญญาของคนฟังตังหลายว่า สถานตี้นี้ศักดิ์สิทธิ์ เป๋นตี้ประดิษฐานยังพระเกศาธาตุเจ้า เป๋นตี้ประดิษฐานยังพระพุทธรูปเจ้า เป๋นสถานตี้พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาไว้เกศาธาตุเจ้าเมืองนครเจียงใหม่เฮาตี้นี่ ตราบเถิง ณ วันนี้ เพราะฉะนั้นกำบาลีมีกำกำนึ่งกล่าวไว้ว่า ปูจาจะปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตมัง ปูจาในสิ่งตี้ควรปูจา เป๋นมงคลแก่ชีวิต ปูจาในสิ่งตี้ควรปูจาเป๋นมงคลอันสูงสุด เพราะฉะนั้นสิ่งตี้เฮาควรปูจา อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ป้อแม่ ครูบาอาจ๋ารย์ พระพุทธรูป สถูปเจดีย์ ไม้สะหลี เป๋นต้น สิ่งเหล่านี้เมื่อเฮาปู๋จาแล้วจะเป๋นมงคลต่อชีวิต ปู๋จาแล้วเป๋นมงคลแก่ต๋นแก่ตั๋วแก่ครอบครัว มันมีบ่กี่อย่างเนาะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ป้อแม่ พระพุทธรูป สถูป เจดีย์ ไม้สะหลี อันนี้เป๋นสิ่งตี้เฮาควรปู๋จาและเป๋นมงคล ถามว่านอกนั้นลอครูบา แล้วแต่เต๊อะ ใผจะไหว้หยัง จะไหว้ไก่ก็แล้วแต่ ไหว้นกก็แล้วแต่ ก็บ่ห้าม แต่ก็เอาธรรมตี้ว่านี้เป๋นสรณะสูงสุดแล้ว เพราะฉะนั้นบุคคลตี้อยากได้มงคล อยากได้ชีวิตตี้ดี เปื้อหื้อเป๋นมังคละมงคลแก่ต๋นตั๋วในก๋านเริ่มต้นวันเดือนปี๋ใหม่ โดยเฉพาะปี๋สีงูใหญ่ปี๋นี้ หื้อได้มาไหว้มาสายังพระธาตุเจ้าพระสิงห์หลวง ได้ปู๋จาพระเจ้าพระสิงห์หลวง พระเจ้าตองติ๊บ พระเจ้าสันเพชร ตลอดเถิงพระเจ้าตันใจ๋เป๋นต้น เฮาจะย่อมได้ฮับสิ่งตี้ดีๆ แม้แต่พระครูบา ก๋ายหน้าวัดนี่ก็ยกมือไหว้ บางครั้งบ่กล้าเข้ามา คนมันหลาย ก็เลยแวดวัดเอา หันยอดธาตุอยู่ปวกคูเมืองตะวันตกปู้น ก็ยอยกมือไหว้ อยู่วัดก็ไหว้หาตึงวันว่า เออ พระธาตุเจ้าปี๋เปิ้ง บางคนถามว่าเฮาบ่ใจ้เปิ้งงูใหญ่ เปิ้งนาค เปิ้งมังกรนี่เฮาไหว้ได้ก่อครูบา ได้หมดศรัทธา จะไปว่า เออ กูบ่ใจ้เปิ้งนาค กูบ่ไปแล้ววัดพระสิงห์น่ะ ใจ้ อันนี้มาไหว้มาสาได้หมด เป๋นตี้ประดิษฐาน วันนี้เป๋นก๋านเริ่มต้นในก๋านตี้เฉลิมฉลอง ปี๋มะโรง ปี๋สีงูใหญ่ ปี๋มังกร ท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์เป๋นเก๊าเป๋นประธาน พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ตลอดเถิงป้อบ้านป้อเมืองเจียงใหม่เฮา ได้ยอยกเอายังสถานตี้อันวิเศษตี้นี้ขึ้นมา ตลอดเถิงเผยแผ่ ตลอดเถิงเพื่อหื้อเป๋นมงคลชีวิตแก่มนุษย์สัตว์โลกตังหลาย หื้อได้เปิ้งปะยังอานุภาพของพระสิงห์หลวงก็ดี อานุภาพของพระธาตุเจ้าวัดพระสิงห์หลวงก็ดี พระครูบา ในฐานะอันเป๋นพระสงฆ์องค์นึ่ง ก็ขออนุโมทนาในก๋านตี้หมู่เฮาตังหลาย ได้ฮักษายังพระพุทธศาสนาหื้อเจริญก้านกุ่งรุ่งเรือง ในฮักษายังวัดพระสิงห์หลวง หื้อยิ่งใหญ่จ๋ำเริญกว่าในอดีตมาหลายเต้า ตลอดเถิงเฮาได้มีพระภิกษุสงฆ์อันมีคุณงามความดี เป๋นต๋นบุญคือพระเทพสิงหวราจารย์เป๋นต้น ได้เป๋นก๊กเป๋นเก๊าพัฒนาวัดวา แต่ตี้ลืมบ่ได้ก็คือพระปลัดล่าหรือว่าครูบาล่า ตี้ได้ฮักษาผ่อกอยอุปถัมภ์ยังพระสิงห์หลวงตี้นี่ พร้อมโดยต้านพระครูเจ้าตังหลายนี่ อันนี้ก็ขออนุโมทนา บัดนี้ก็ขอฝากธรรมตี้ว่า ปูจาจะปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตมัง เฮาปู๋จาสิ่งเหล่านี้แล้ว จะเป๋นมงคลแก่ชีวิต เป๋นมงคลแก่ครอบครัว เริ่มต้นวันเดือนปี๋ใหม่ พุทธศักราชใหม่ 2567 ปี๋สีมะโรงนี้ ก็ขอหื้อได้มาไหว้มาสามาสักการะปู๋จา จ๋าล่วงสุดยังบ่ได้มาครั้งนึ่งในชีวิต ก็หื้อได้มากราบมาไหว้ อดีตนั้นหมู่เฮาได้มาจุธาตุพระสิงห์ คนเกิดปี๋สีงูใหญ่ ก่อนเข้าสู่ต๊องแม่ ได้มาจุยังสถานตี้นี้ เมื่อถึงกาละเวลาก็ได้เสด็จเข้าสู่กระหม่อมจอมหัวของแม่ 7 วันแล้วเข้าสู่ต๊องแม่ อันว่าคนเกิดปี๋สีมะโรง วันนี้ก็ขอเอาธรรมะง่ายๆ ความฮู้น้อยๆ ประดับประดา ตลอดถึงเตือนสติป้อออกแม่ออกศรัทธา ตี้มีโอกาสเวลาตี้ได้มาอนุโมทนาในก๋านสร้างบารมีวัดพระสิงห์หลวง บัดนี้ก็สมควรแก่กาลเวลา พระครูบาในฐานะอันเป๋นพระภิกขุสงฆ์ในศาสนาพระพุทธเจ้า ในฐานะอันเป๋นตุ๊เจ้าตี้เกิดปี๋สีมะโรงงูใหญ่ จุธาตุเจ้าวัดพระสิงห์หลวง 60 ปี๋ ปี๋นี้ก็ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อังกาสอาราธนา อัญเจิญเอาคุณพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณป้อ คุณแม่ คุณครูบาอาจ๋ารย์ คุณพระพุทธรูป อันมีพระเจ้าพระสิงห์หลวง พระเจ้าตองติ๊บ พระเจ้าศรีสันเพชร พระเจ้าตันใจ๋ คุณอัคคสาวกสารูปเจ้า คุณไม้สะหลีมหาโพธิรุกขา คุณเตวบุตรเตวดาอาฮักษ์เจ้า ต๋นเป๋นติ๊บ ต๋นมีเตจฤทธี อันฮักษายังพระสิงห์หลวงตี้นี้เป๋นต้น จุ่งได้มาอภิบาลคุ้มครองปกห่มฮักษา ต้านพระเดชพระคุณ ต้านเจ้าคุณพระเทพสิงหมังคละ พระเทพสิงหวราจารย์ พร้อมด้วยต้านครูบาหล้า ตลอดถึงพระภิกขุสังฆะ สามเณรเถรเจ้า ตลอดถึงต้านรองผู้ว่าวัฒนธรรมจังหวัดเจียงใหม่ พร้อมด้วยคณะศรัทธาจุคน หื้อได้ระงับดับหายเสียยังอุปัทวะกังวลอันตราย สัพพะตุ๊กข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย เคราะห์น้ำต่ำใต้ เคราะห์เจ็บ เคราะห์ไหม้ เคราะห์ไข้ เคราะห์หนาว เคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม หื้อดับม้วยมิ่งกาไกล ด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ บุญญานุภาพ เตวตานุภาพนี้ ตั้งแต่วันนี้อันเป๋นวันใหม่ เดือนใหม่ ปี๋ใหม่ ยามใหม่ พุทธศักราชใหม่ 2567 นี้เมือไปหน้า ก็ขอหื้อเจ้าสมณะและมูลศรัทธาตังหลาย จุ่งได้สุขก๋ายสุขใจ๋ หื้อมีโจคมีชัย มีอายุมั่นขวัญยืน มั่งมีศรีสุข หื้อได้เป๋นเจ้าเงินเจ้าคำ เจ้าแก้วเจ้าแสง สะข้วยเศรษฐี หื้อเป๋นผู้มีสติ มีปัญญา มีดวงต๋าเห็นธรรม อยู่ก็ขอหื้อมีชัย จักเดินตางไปสู่ตี้ใก้ตี้ไก๋ ก็ขอหื้อปลอดภัย มีโจคมีลาภ มีชัยจะนะปราบหมู่มารและศัตรู หื้อก๊ำจูพุทธศาสนาไปใจ้ๆ นิฏฐิตัง ขีญาสังวรรณนาวิเศษ จ๋าฮ้องเหตุธรรมต๋ำนาน พระธาตุเจ้าวัดพระสิงห์หลวง ก็บังคมสมเร็จเสด็
สา